เยอะมาก เด็กๆคะน้องชมพูถอยหน่อยลูก
ร้อนไหม
Acting เยอะมาก
ร้อนเปล่ามะลิร้อนเปล่า แล้วเต่าร้อนเปล่าถามดิ
เต่าน้อย
เต่าร้อนเหรอ เต่าจ๋าเรียกเต่าจ๋า
เต่าจ๋า
สบายดีไหม
สบายดีคะ
เต่าจ๋า สบายดีไหม เออสบายดีไหม เดี๋ยวมาหาใหม่นะ
นะคะทำไม
อ่า bye bye กับ bye bye ไปแล้วนะ
เต่า
โอ้เต่าเยอะแยะ
แม่
หมดแล้ว ต่อสิหมดแล้ว
Acting เยอะมาก